สวัสดีค่ะ ขณะนี้กำลังอยู่ที่หมู่บ้านของน้าปลานะคะ มารับป้านกค่ะ พร้อมกับ มงกุฎดอกไม้มาลัยต่างๆ วันนี้ไปงานปิด จัดแถว
คลองเจ็ด
ปทุมธานีนะคะ ส่วนทีมงานหรืออะไรใดๆเดี๋ยวไปให้ถึงงานก่อนเนาะเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศให้ชมนะคะแล้วก็ดูว่าเจ้าภาพให้ทำอะไรได้แค่ไหนนะคะ วันนี้วันที่ 19 สิงหาคม 2567 วันนี้ลูกชายมีงานปิดแล้วก็วันนี้ต้องดูต้องลุ้นกันเลยอะน้าปาจะไปทันไหมเพราะว่าเดี๋ยวน้าปาจะต้องพาน้องไผ่ลูกชายไปหาหมอก่อนแล้วก็นัดช่วงใกล้เคียงกับเวลาที่ลูกไรอันจะขึ้นตอนเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะคะวันนี้เดี๋ยวดูนะว่าจะเป็นป้านกไลฟ์หรือว่าจะเป็น
แม่อังค่ะถ้าน้าปาไปไม่ทันจะเป็นแม่อัง
แม่อังไลฟ์แต่ถ้าเกิดน้าปาไปทัน ถ้าเกิดน้าปาไปทันก็จะเป็นน้าปาเนาะ ถ้าเกิดว่าไม่ทันก็เดี๋ยวดูนะว่าใครจะไลฟ์น่าจะเป็นชื่อแม่อังเนาะ
เป็นแม่อัง ส่วนมากใช้เครื่องแม่อัง
ลองติดตามเอาไว้นะคะ ลูกขึ้นเวลาแสดงเวลา 18 นาฬิกาค่ะเดี๋ยวเจอกันนะคะใน YouTube Mam ChanNaL ค่ะ